ว่า ครับผมกินแล้วนะครับเนาะ ส่องไฟเลยนะ กินแล้วนะครับเนาะ จากป่ายังครับนุ่นกัน ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่ครับนุ่นกัน โอ้ย ปลากดครับใส่สาม นะครับเนาะ กินแล้วรอบนึงนะครับมันบ่อยู่ เฮ้ยมัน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  ครับ ปลากดนะครับเนาะ
เอาไปด้วยอ่ะ
ไม่เอาไป เสียบไว้
เป็นหนู
หืม
หนู
ครับกดหน่อยโอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อ
ทันที จ้ะ
ฮะ เดี๋ยวเอาเชือกร้อย ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ทางนี้สิ ลุ้นกันต่อมื้อเช้านะครับเนาะ นี่ใส่แล้วก็กลับลงมานะครับ นี่ครับ คันหลุดนะครับ นี่ครับแต่จะกินไม่กินนะ ลองเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาไปพายกัน เดี๋ยวให้น้องมาจับกิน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 อยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ครับจับมาเอาไม้พายเข้ามาในเรือเอาพายเข้ามาในเรือ เอาเข้ามาเสียบในเรือครับครับครับ เอาเข้ามาในเรือก่อนไม้พายมึงเนี่ย เนี่ยเอามาเสียบตรงนี้เนี่ยเอามาเสียบตรงนี้ ครับมึงมึงพี่น้องมึงมึงครับมึง โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปไปไป
มันแย่กว่า
เดี๋ยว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 
แย่กว่า
แต้มสองครับ มาขึ้นได้ละแต้มหนึ่งนะครับเนาะ จับนี่จับนี่จับนี่ โอ้โหครับ ประมาณแปดเก้านะครับเนาะนะครับปลาดุกยัง ราคาเนี่ยค่าอยู่นะครับเนาะ ตัวผูครับเนี่ยประมาณใส่แปดใส่เก้านี่แหละ ครับผม นะครับเนาะ ความลง ความลง มีห้อยงาบนะครับเนาะ ครับ แต้มสองครับ มือนี้ ตัดเลย เอามีดตัดนู่นอ่ะ ตัดเออตัดตรงมือน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูก่อน เนี่ยตัดตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัดตรงเนี้ย ครับโอ้ยได้แล้วครับ แถวนี้มองนี่บ่เคยผ่านได้อีหลีเอา บางทีนี้ตัดสิ ข้างล่างข้างล่างเออ มัดใส่นู้นไว้ ครับผมมาอยู่คันหายคันหนึ่ง นี่ครับมีห้อยงาบนะครับเนาะ นี่ครับห้อยงาบสองห้อยเลยครับ ใส่กันอาจจะประมาณเดียวกันแต่ข้างนอกข้างงาม โอเคครับมาหลุนกันต่อ นะครับจับนะ เชือกอะ ดึงมา ดึงมาครับ กินครับกิน กินครับกิน ติดไหมติดไหม ติดไหมครับกิน เบิ้งครับปลายังครับ ปลายังครับ เบิ้งครับ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่เอามานี่เอามาใกล้ๆ ครับผมอ้าวแต้มสามครับ มาเลยขวดเอ้ยประมาณใส่ห้าใส่หกนะครับ ปลาข้าวครับ เอาเดี๋ยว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 ใหม่นะครับเปลี่ยนมาใหม่เลยนี่ครับ โอเคครับ
ตามมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด ไปแกะเลย ไปแกะเลยแกะขึ้นเรือเลย ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตห้อยปลากันนะครับเนาะ แต้มสามครับแต้มสาม ไปแกะเชือก แกะเชือกเลย โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ผม กินอยู่ครับแต่จักสิอยู่บ่อยู่เป็นมิดๆนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวลงเบิ่ง เดี๋ยวให้น้องทายให้ครับ โอ้บ่น่าอยู่ครับ เสียดายเนาะครับเนาะบ่อยู่ บอยู่ครับ พันข้างล่าง โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันตัวต่อไป ครับผมกินแล้วเด้อครับแต่แจ็คที่อยู่บอยู่นะครับเนาะ มาลุ้นนำกันครับ แจ็คที่อยู่บอยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ เดี๋ยวนะครับลุ้นกันว่ามันจะเป็นปลายังเดี๋ยวลงน้ำอีกแล้วครับ อย่ามาอีกนะต่อไปนี้เนี่ย เดี๋ยวเรือล่ม เรือมันลำเล็ก ลืม ผูกไว้นี่ ลืมผูกเรือ ครับ ถึงพื้นอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ ปลาน้อยครับ ปลากดนะครับตัวบ่ใหญ่ ครับ เฮ้ย ประมาณใส่สองกว่าครับ สะสมไปเรื่อยนะครับเนาะ อ่านี่ครับ ประมาณสองโลครึ่ง นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวลุ้นกันตัว อีกตัวหนาเนาะครับเนาะ ตายแล้ว เดี๋ยวเรือไปก่อน ผมว่างนี่กันนะครับ ว่างเยอะนะปลาไง ครับ ปลาอย่างนะครับเนาะ ไงนะครับ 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 ว่า แดงครับแดง แดงนะครับ เอาครับผม มาครับแต้มมาครับ นี่ครับ โอ้ ไงครับตัวนี้ โอ้ ไงครับไงตัวนี้ ครับผมประมาณสิบนะครับ นี่ครับ ยังอยู่บ่อยู่นะครับเนาะ บ่แน่ใจคือกัน แม่นปลาดุกลากลงเนื้อแม่นปลากินกับบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะ ลุ้นกันเบิ่ง หลุดครับ ปลากิน ดูดิ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อ ครับผมคันหลุดนะครับนะเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าชิมิโตบ่ คันหลุดนะครับ แต่ว่าคันลอย โอ้บกินกินกินครับกินมีโตมีโต หรือคืนบ่ ครับผมคันหลุดนะครับ แต่ว่าคันลอย เรียบร้อย แต่ว่าคันลอย เดี๋ยว มึงก่อน โอ้กิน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 ครับกิน เดี๋ยวนะครับเด้อเสียขึ้นมาให้เบิ้ง ตัวตรงเติบอยู่ครับตรงเติบอยู่ครับ มาครับผม ครับผม เอาเอาเอา เบิ้งพี่น้องพี่น้องเบิ้ง ตรงเติบอยู่ครับ ตรงเติบอยู่ครับ เอาตะขอเกี่ยวหน่อย เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว กระชาก เออ โอเค ครับประมาณใส่หาใส่หกโอ้โอ้โอ้ ใส่หาใส่หกนะครับเนาะ ตัวที่หกแต้มที่หกครับ ลุ้นกัน ฮ่า อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวมันโอ้ใส่ซี มันใส่ซีนะครับแล้ว นั่งลงนั่งลง ประมาณใส่ซีนะครับเนาะ เนาะ แต้มที่หก ใส่ซี เฮ้ยแมนแมนแมน มือนี่ครับ อยากให้เต็มเรือแต่มันก็บ่เต็ม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ผมกินแล้วนะครับเนาะจะกินมากินหรือว่าเสียกที่ตึงๆ โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ เห็นว่าครับเสื้อขาวๆนะครับ นะครับ ลุ้นกันลุ้นกัน อาสีเมียนบ่เสียกตึงนะครับ ครับผม นะครับผมเนาะ โอ้ย โอ้ยครับ ลุ้นกันเบิ้งโอ้ มีตัวครับมีตัว ครับผม มีตัวครับมีตัว มีตัวครับ มีตัวครับ มีตัวครับจักปลายัง โอ้โห นะครับ นะครับลุ้นกัน ลุ้นกัน เดี๋ยวเสียเอาไปให้น้องมันก่ออยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ใหญ่อยู่ตกครับ ครับ ครับ หกเจ็ดโลครับ ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ให้เห็นตัวก่อน เออเฮ้ย นั่งลงสิ ครับ แต้มที่เจ็ดครับ มาแล้วมาแล้วเกือบหลุดนะครับ เกือบหลุดนะครับนะ โอ เคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับนะ ครับผม กิน เด้อครับตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่ามันไปพันข่าวเบ็ดข้าเจ้าครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงเอานะครับเนาะเดี๋ยวให้น้องมันถ่ายให้นะครับเนาะ ตัวนี้ เอาไป เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเชือกมา มันหลุดไป มันหลุดเบ็ดเข้ามา วันสองวันเนี่ย แผลยังไม่หายเลยนี่ครับผม มันหลุดเบ็ดเข้าเจ้าไปนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่ครับ แผล ยังทันเศร้าอยู่ครับมันก็ไม่กินอีกเนาะครับเนาะ โอเคครับแต้มที่ แปด แถวนี้ไปเอาเชือกก่อน ครับแม่ก็ลูกน้องนะครับ ครับผม คันหักนะครับกิน แยกมันยังกินแยกที่อยู่บ่ หรือปลาดุกบ่ ปลาดุกดึงคันหัก โอ้ถือกัดครับ ถือกัดถือลากเข้ามานะครับปลาโดน่าจะปลาโดเหรอครับ แนวนี้ โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่ง ครับ เห็นไหมครับ ถือปลาโดกันเขาก็ถือกัดบางใดนะครับ ยังอันนี้อยู่ น่าจะปลาโดนะครับเนาะแนวนี้กัดขาดเครื่อง โอเคครับ ยังอยู่บนจักหลัง ดึงกันต่อครับ รูปยอดครับไล่ใดมือนี่แปดแต้มครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบกว่าๆครับ บ่ถึงกับใกล้เคียงนะครับ ประมาณเกือบเกือบหกสิบแล้วมั้งครับ แต่กับบ่ทันรู้เนาะเพราะว่าบ่ทันได้สั่งครับ เมื่อยครับม่วน มื้อนี้
အဲ့လိုတဝမရဝီရနာ
มา มาสวยๆเนาะครับ มาหอดหมายกับ
မရဝီရအဲ့တဝဲ
แปดโมงครึ่ง ก็จะสิ
ဝမနီ
ลงปักได้กับประมาณเก้าโมง เก้าโมงก็ได้ซ้ำนี้กับปักเบ็ดได้ร้อยแปดขั้นนะครับเนาะ ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ
နော်ဝအော်မိက တူကောနာ
ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม
ကို နာ
ซอยเป็นกำลังใจนี่ด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ